สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผมแล้วก็พี่น้อง FC ร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นทุกท่านเลย นะครับพบกันอีกครั้งกับคลิปประจำวันที่ 5 ตุลาคมนะครับผม 2568 นะครับกับร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นนะครับผมก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมทุกคลิปวิดีโอเลยนะครับสำหรับร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นนะครับรับซื้อเครื่องเสียงกลางแจ้งมือ2นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะขายเครื่องเสียงนะครับติดต่อผ่านเบอร์โทรศัพท์เบอร์ไลน์เลยนะครับผม 0835936564 เบอร์นี้นะครับผมเบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์ไลน์เบอร์นี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับให้ลูกค้าได้รับชมนะครับผมไปชมกันเลยนะครับ เป็นตู้ลำโพง W นะครับสูตรเต็มนะครับผมเป็นตู้ W สูตรเต็มนะครับมีทั้งหมดอยู่ 6 ใบนะครับขอบเหล็กไม้อัดแท้นะครับตู้สุดสภาพสวยๆนะครับผมสูตรเต็ม 120 นะครับเป็นตู้ W นะครับผมเสียงดีแน่นอนนะครับผมเป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้เลยนะครับมีทั้งหมดอยู่ 6 ใบนะครับมีทั้งหมดอยู่ 6 ใบนะครับวันนี้ นะครับสำหรับคลิปประจำวันที่ 5 นะครับผมนำมาจัดโปรนะครับจัดโปรจัดไปกับร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นอีกครั้งนะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ใบละ ปกตินะครับขายนะครับผมใบละ 1,490 บาทนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ลดเหลือเพียงใบละ 1,400 ถ้วนนะครับผม1,400 บาทนะครับมีทั้งหมดอยู่ 6 ใบนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับผมเป็นสินค้ามือ 2 คุณภาพดี นะครับกับร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นนะครับใบละ 1,400 บาทนะครับใบละ 1,400 บาทนะครับเผื่อว่ามีลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับตู้ลำโพง 18 นิ้วตู้ W นะครับเชิญได้ที่ร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นได้เลยนะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามนะครับที่ 0835936564 นะครับตู้สวยๆนะครับกับร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นนะครับใบละ 1,400 บาทนะครับจัดโปรแล้วนะครับผมลดราคาแล้วนะครับเหลืออยู่ 6 ใบเท่านั้นเองนะครับเหลืออยู่ 6 ใบเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ เป็น ขยายหน้าลายนะครับ NPE นะครับ NPE นะครับผมขยายหน้าลาย NPE 350 วัตต์นะครับเปิดราคาอยู่ที่ เครื่องละนะครับผมเครื่องละ 2,200 บาทพอนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับเครื่องละ 2,200 บาทนะครับเอาเครื่องละ 2,200 บาทพอนะครับผมแบ่งปันลูกค้าไปใช้งานนะครับผม350 วัตต์นะครับสำหรับ NPE MOSFET นะครับ MOSFET นะครับผม350 วัตต์นะครับเปิดราคาอยู่ที่นะครับ2,200นะครับเอา 2,200 บาท 2,200 บาทพอนะครับ 2,200 บาทนะครับผมมีลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรที่ขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับเบอร์ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับผม 2,200 บาทนะครับ 2,200 บาทนะครับ อ่ะไปชมอีกตัวกันเลยนะครับ เริ่มกันที่ดอกลำโพงนะครับผมเป็นดอกลำโพง4ดอกนะครับเป็นยี่ห้อ ASS นะครับผม18 นิ้วซับวูเฟอร์นะครับผม 1,200 วัตต์นะครับแม่เหล็ก2ชั้นนะครับดอกเดิมๆนะครับดอกเดิมๆสภาพสวยๆเลยสภาพนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ดอกละ 2,000 บาทนะครับผมราคานี้จับต้องได้แน่นอนนะครับกับร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นนะครับมีมาไม่บ่อยนะครับมีทั้งหมดอยู่4ดอกนะครับมีทั้งหมดอยู่4ดอกเป็นดอก ASS นะครับเป็นดอก ASS นะครับดอกละ 2,000 บาทมีทั้งหมดอยู่4ดอก นะครับแม่เหล็ก2ชั้นกันเลยนะครับแม่เหล็ก2ชั้น 1,200 วัตต์นะครับซับวูเฟอร์นะครับผมโครงสีส้มนะครับแม่เหล็ก2ชั้นดอกละ 2,000 บาท นะครับดอกละ 2,000 บาทเผื่อว่ามีลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับตู้เอกซาวนะครับตู้สวยๆนะครับเป็นตู้ W 70.5 นะครับผมเป็นตู้ W 70.5 นะครับสภาพนี้หายากนะครับคิดจะซื้อมือหนึ่งดูมือสองกับร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นนะครับตอนนี้นะครับเราจัดโปรนะครับผมใบละ 4,200 บาท นะครับลดราคาให้ลูกค้านะครับพร้อมดอกนะครับผมใบละ 4,200 นะครับใบละ 4,200 เป็นดอกอะไรไปชมนะครับ เป็นดอกไอบ้านะครับผมเป็นดอกไอบ้าซับวูเฟอร์นะครับเป็นดอกไอบ้าแม่เหล็ก2ชั้น นะครับเป็นดอกไอบ้าแม่เหล็ก2ชั้นนะครับผมทั้งหมดอยู่8ใบนะครับดอกเดิมๆสวยแน่นอนรับประกัน นะครับใบละ 4,200 บาทนะครับใบละ 4,200 บาทกับตู้เอกซาว W70.5 นะครับบริษัทเอกซาวชัยภูมินะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยสวยแน่นอนนะครับผมสวยแน่นอนนะครับสวยแน่นอนนะครับผมรับประกันนะครับทั้งดอกทั้งตู้เลยนะครับใบละ 4,200 บาทพร้อมใช้งานนะครับมือหนึ่งค่อนข้างจะแพงนะเช็คราคากันได้เลยนะครับ W70.5 นะครับใบละ มือ2นะครับกับร้าน TJ ใบละ 4,200 บาทนะครับใบละ 4,200 บาทนะครับแล้วก็ตู้แผ่นดินไหวนะครับ TA นะครับไทย Audio นะครับไทย Audio TA นะครับเป็น ตู้พร้อมดอกPR ตูดกีบนะครับใบละ 5,000 นะครับผมเป็นตู้แท้นะครับ TA ไทย Audio นะครับเป็นตู้แท้นะครับหูจับเหล็กนะครับหูจับเหล็กนะครับผม หูจับเหล็กตู้สวยๆขอบเหล็กนะครับหูจับเหล็กตู้สวยๆขอบเหล็กเลยนะครับผมใบละ 5,000 บาทนะครับมีทั้งหมดอยู่4ใบ นะครับมีทั้งหมดอยู่4ใบนะครับผมมีทั้งหมดอยู่4ใบสภาพสวยแน่นอน นะครับสภาพสวยๆใบละ 5,000 บาทนะครับเผื่อว่ามีลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับพร้อมดอก PR ตูดกีบนะครับผม สำหรับตู้นะครับเป็นตู้12นิ้วนะครับเป็น2x1นะครับเราจัดโปรนะครับ2x1นะครับเอา ให้ลูกค้าเลยแล้วกันนะครับผมจัดโปรให้เลยสำหรับคลิปประจำวันที่5นะครับผม5ตุลาคมนะครับใบละ500บาทพอ นะครับใบละ500บาทนะครับ4ใบ 2,000 นะ อ่ะตู้เปล่านะครับผม4ใบ 2,000จัดโปรนะครับแบ่งปันให้ลูกค้าไปใช้งานนะครับ4ใบ 2,000 บาท นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับหรือนะครับผมจะยก ตัวไหนที่ไม่ได้ใช้นะครับนำมาแลกเปลี่ยนตีเทิร์นได้ที่ร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นได้เลยนะครับตั้งอยู่บ้านงิ้วตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับไปมาบ่ถูกนะครับเข้าไปที่ Google Map เลยแล้วกันนะครับพิมพ์ร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับพิมพ์ร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ4ใบ 2,000 บาทนะครับ4ใบ 2,000 บาทนะครับ แล้วก็ตู้ 12 นิ้วนะครับเป็นตู้เปล่านะครับผม12 นิ้ว นะครับตู้1x1 12 นิ้วเป็นตู้เปล่า นะครับ ตู้เปล่า เอาใบละ 1,000 บาทพอนะครับใบละ 1,000 นะตู้เปล่า นะครับลดราคาเลยนะครับผมแบ่งปันลูกค้าไปใช้งานนะครับ ได้กำไรใบละ50 บาทใบละ100ก็เอาเนาะกับร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นนะครับผมใบละ 1,000 บาท นะครับผมถ้าสั่งผลิตใหม่แพงนะครับแพงแน่นอนนะครับแถม network ให้ด้วยนะครับข้างในก็จะแถม network ให้ด้วยนะครับผมข้างในแถม network ให้ด้วยนะครับใบละ 1,000 บาทตู้เปล่านะครับมีทั้งหมดอยู่2ใบ นะครับมีทั้งหมดอยู่2ใบนะครับมีทั้งหมดอยู่2ใบ นะครับเผื่อว่ามีลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็ ดอก18นิ้วนะครับดอก18นิ้วนะครับมีทั้งหมดอยู่2ดอกนะครับมีดอก IMF นะครับดอก IMF แล้วก็ ดอก RTS นะครับผม คู่ละนะครับเปิดราคาคู่ละ 1,900 ไปนะครับคู่นะครับผมพร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานนะครับผมใช้งานได้ปกติเลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับคู่ละ 1,900 นะครับคู่ละ 1,900 หรือว่ามีลูกค้าท่านใดที่แบ่งปันไปใช้งานนะครับคู่ละ 1,900 คู่ละ 1,900 นะครับผมแล้วก็มีจอ มี จอโปรเจคเตอร์นะ ไม่ใช่จอโปรเจคเตอร์ดิมันจะเป็นไอ แผ่นฉายโปรเจคเตอร์นะครับผมแผ่นฉายเครื่องฉายนะครับ นี่ประมาณนี้ นะครับยาวอยู่นะครับผม นี่ก็ยาวยาวอยู่ นะครับมีทั้งหมดอยู่2ตัว นะครับมีทั้งหมดอยู่2ตัว นะครับมีทั้งหมดอยู่2นะครับผม มีทั้งหมดอยู่2นะครับก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้เอานะครับคิดเอา800 บาทนะตัวนี้นะครับตัวนี้800 บาทเนี่ย นะครับฝั่งซ้ายมือผมนี่นะครับผมฝั่งซ้ายมือผมนี่800 บาท นะครับ800 บาทนะครับแล้วก็ฝั่งขวานี้ 1,000 บาทนะครับสภาพใหม่ๆเลย นะครับคุ้มค่านะครับผม 1,000 บาทนะครับนี่800นะ 800แล้วก็ 1,000 บาทนะครับผม สนใจก็ ทักสอบถามกันเข้ามาได้เลย นะครับที่ 0835936564 นะครับราคาแบ่งปัน นะครับราคาแบ่งปันนะครับผมแล้วก็มี มอเตอร์นะครับเผื่อว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมเป็นมอเตอร์ 220 โวลต์ไฟบ้านนะครับผมไฟบ้านธรรมดาเป็นมอเตอร์ 2 แรง นะครับเป็นมอเตอร์ 2 แรงนะครับ มอเตอร์นะครับในราคา 1,500 บาทนะครับ มอเตอร์นะครับราคาแบ่งปันนะครับเผื่อว่ามีลูกค้าท่านใดที่ไปเปลี่ยนมอเตอร์ปั๊มลมนะครับ มอเตอร์ปั๊มลมหรือว่า มอเตอร์สายพานนะครับผมใส่สายพานต่างๆนะครับเป็นเครื่องจักรต่างๆนะครับผม เป็นมอเตอร์ 2 แรง นะครับเป็นมอเตอร์ 2 แรงนะครับในราคา 1,500 บาทนะครับในราคา 1,500 บาทเท่านั้นนะครับเป็นมอเตอร์ 2 แรงนะครับแล้วก็ หม้อดึงไฟนะครับหม้อดึงไฟ 100 แอมป์นะครับ100 แอมป์นะครับ100 แอมป์ใช้งานได้ ปกติเลยนะครับผมเป็น เจริญสุข นะครับเป็นทองแดงแท้นะครับ เป็นทองแดงแท้นะครับผมนี่ข้างหลังก็จะมีปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับผม in out นะครับ มี แอมปลั๊กไฟให้ด้วย นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 5,900 นะ100 แอมป์ 5,900 นะครับผม รีบเลยนะครับ100 แอมป์นะในราคา 5,900 นะครับ100 แอมป์ในราคา 5,900 นะครับผมแคปหน้าจอส่งไลน์ผ่านเบอร์โทรศัพท์ 083 593 6564 ได้เลยนะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็มี power amp นะครับpower amp นะครับหลุดจองนะครับหลุดจองนะครับผมลูกค้าจองนะครับจองไม่โอนจองไม่เอานะครับผมเป็น power amp Pro Eurotech รุ่น 4900 นะครับตัวนี้บอกได้เลยว่าแรงนะครับ18 นิ้ว channel 3 ดอกสบายสบายเลยนะครับเนื้อในข้างในแน่นๆนะครับผมเปิดราคาอยู่ที่นะครับเราจัดโปรจัดไปให้พี่น้องชาว FC เครื่องเสียงกลางแจ้งแล้วก็พี่น้อง FC ร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นไปใช้งานนะครับเปิดราคาอยู่ที่เครื่องละนะครับผม 8,500 บาทนะครับเครื่องละ 8,500 บาทเท่านั้นเองนะครับผมเครื่องละ 8,500 บาทเท่านั้นนะครับเผื่อว่ามี ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดโปรนะครับสำหรับคลิปประจำวันที่5นะครับมีจัดโปรทุกรายการเลยนะครับมีจัดโปรทุกรายการนำมาลดราคานะครับผมกำไรแบ่งปันพี่น้องไปใช้งานนะครับแล้วก็มี Power Amp 4 Channel นะครับเป็นรุ่น Microtech นะครับ Microtech MT4400 นะครับรุ่น 4004 นั่นเองนะครับเปิดราคาอยู่ที่นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 6,000 ถ้วนนะ 6,000 ถ้วนแล้วกันนะจัดไปเลยนะครับกับร้าน TJ ของมักซาวขอนแก่นนะครับ 6,000 ถ้วน นะครับผม 6,000 ถ้วนนะครับ 6,000 บาทนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ Power Amp นะครับสำหรับขับ 15 นิ้ว Channel ละ 2 ดอกนะครับเป็น K Power รุ่น QA1 นะครับผม สำหรับเครื่องนี้นะครับมือหนึ่งจะอยู่ที่ 3,900นะครับผม 3,900 บาทนะมือหนึ่งนะครับแล้วก็มือ2นะครับกับร้าน TJ คนมักซาวด์ขอนแก่นสภาพนี้นะครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับกับ K Power รุ่น QA 1นะครับเปิดราคานะครับผมส่วนราคานะครับผมจะเปิดอยู่ที่เครื่องละ 2,200 บาท นะครับเครื่องละ 2,200 บาทนะครับกับร้าน TJ คนมักซาวด์ขอนแก่นนะครับผม 18 นิ้ว channel ละ 1 ดอกได้นะครับ15 นิ้ว channel ละ 2 ดอกนะครับสบายๆเลยนะครับแล้วก็ Power Amp A1 นะครับรุ่นPA 6000นะครับ A1 PA 6000นะครับ A1 นะครับเปิดราคาอยู่ที่เครื่องละ 2,400 บาทนะครับ 2,400 บาทนะครับหม้อแปลงจะใหญ่นิดนึงนะครับผม 2,400 บาทนะครับฝั่งซ้ายขวา นะครับผม2,400 บาทนะครับ15 นิ้วนะครับสบายๆเลยแรงนะครับเห็นอย่างนี้บอกได้เลยว่าแรงนะ 2,400 บาทนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยสเปคคอนนะครับเรามีเหมือนเดิมนะครับผมสเปคคอนตัวละ 20 บาทสำหรับลูกค้าท่านใดที่ สนใจนะครับสเปคคอนตัวละ 20 บาทนะครับผมสเปคคอนตัวละ 20 บาทนะครับ5ตัว 10 ตัว 30 ตัว 50 ตัวเราจะส่งให้ลูกค้านะครับผมตัวละ 20 บาท นะครับตัวละ 20 บาทเท่านั้นนะครับขายเพียงตัวละ 20 บาทเท่านั้นกับร้าน TJ คนมักซาวด์ขอนแก่นนะครับแล้วก็มีแอม Power Amp 1U นะครับ Power Amp 1U นะครับรุ่น PA 1200นะครับรุ่น PA 1200นะครับผมเข้ามาอยู่ 1 เครื่อง นะครับเอาเครื่องนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่999 บาทพอนะครับ999 บาทแบ่งราคาแบ่งปันไปนะครับผมแบ่งปันลูกค้าไปใช้งานไป นะครับ999 บาทแคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอส่งไลน์กันเข้ามาได้เลยที่ 0835936564 นะครับ999 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจตัวไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น power amp นะครับดอกลำโพงนะครับผมตู้ลำโพงนะครับสนใจเข้ามาดูได้ที่ร้านเลยนะครับตั้งอยู่บ้านยูตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมไปมาบ่ถูกนะครับเข้าไปที่ map Google Map นะครับผมเข้าไปที่แอป Google Map นะครับพิมพ์ร้าน TJ คนมักซาวด์ขอนแก่นเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่กดติดตามแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่จะขายเครื่องเสียงนะครับติดต่อผ่านเบอร์โทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะครับผมเรารับซื้อนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรียนแจ้งลูกค้าไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปประจำวันที่ 5 ตุลาคม 2568 นะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและ สวัสดีครับ